ครับและว่านะครับห้ามีนาคมก็เป็นวันสำคัญของพวกเรานะสอกเลยนะก็คือวันนักข่าวแล้วก็วัดสื่อสารมวลชนนะครับเขาก็มีการจัดกิจกรรมเราไปแลกกันเก็บตอกกันนิดไปกันที่นครศรีธรรมราชนะครับสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เนื่องในวันนักข่าวห้ามีนาคมประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวที่ว่าล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับ
อืมค่ะ
และว่านะครับเทวัดประดูพัฒนารามอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสุเชษฐ์แรกรุนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับกรรมการสมาคมและก็ชาวสื่อสารมวลชนนะครับได้รวมกันจัดกิจกรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวอาวุโสเทวาล่วงลับไปแล้วและก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันนักข่าวห้ามีนาคมโดยมีพระครูปริยัติคุณาไส้รองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าอาวาสวัดประดูพัฒนารามเจริญพระพุทธมนต์ให้พรนะครับ
ค่ะนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าสำหรับกิจกรรมทำบุญครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลอุทิศส่วนกุศลแก่นักข่าวอาวุโสที่ล่วงลับไปแล้วยังเป็นการให้สื่อมวลชนได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนแนวทางในการทำงานกันด้วยโดยเฉพาะทุกวันนี้การสื่อสารไร้พรมแดนค่ะทุกคนก็เป็นนักข่าวได้ดังนั้นจรรยาบรรณวิชาชีพเราทุกคนจำเป็นต้องรักษาไว้เพื่อเชิดชูวิชาชีพนักข่าวในปีนี้ก็คือก็ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในการนำเสนอข่าวให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
สำหรับวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินะครับการตรงกับวันที่ห้ามีนาคมของทุกปีเริ่มก่อตั้งโดยสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยและปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นุโดยนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับสมัยนั้นก็คือนายโชติมณีน้อยเป็นนักข่าวรุ่นบุกเบิกก่อตั้งลงนามรวมกับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รวมสิบหกฉบับด้วยกันนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของวิชาชีพ
ครับอืม
นักข่าวด้วย
ก็เรียกว่าทำงานกันมาก็รวมตัวทำกิจกรรมดีๆกันปีละหนึ่งคนจริงๆก็มีกิจกรรมอื่นๆนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทำบุญตรงกับวันสำคัญของนักข่าวพอดีนะครับ
อืม ของจังหวัดสุราษฎร์ก็มีการพบปะกันด้วยค่ะเมื่อวาน
อืม ครับผมแหลกว่านะ
ค่ะ
อ่าครับผม